กรรมจากวาจา เจ็ดคำพูดที่สร้างกรรมหนัก บางครั้งเราอาจสงสัยว่าทำไมชีวิตยังคงรู้สึกติดขัด ทั้งที่เราก็เป็นคนดี ไม่เคยเบียดเบียนใคร นั่นอาจเป็นเพราะเรามองข้ามพลังของวจีกรรม หรือกรรมที่เกิดจากคำพูดไป คำพูดของเราไม่เพียงส่งผลกระทบต่อผู้อื่น แต่ยังฝังรากลึกในจิตใจของเราเอง และกำหนดวิถีชีวิตของเราในที่สุด ตามหลักพระพุทธศาสนา กรรมแบ่งออกเป็นสามประเภทหลักคือ กายกรรม การกระทำทางกาย มโนกรรม การกระทำทางใจ และวจีกรรม การกระทำทางคำพูด ซึ่งมีความเชื่อมโยงกันอย่างแยกไม่ออก ทุกคำที่เราพูดออกไป จะกลายเป็นร่องกรรมที่คอยส่งผลในชีวิต เรามาทำความเข้าใจเจ็ดคำพูดที่สร้างกรรมหนักที่ควรระวังกันครับ หนึ่ง มุสาวาท พูดเท็จ การพูดไม่จริง ไม่ว่าจะเป็นการโกหกเล็กน้อย เพื่อเอาตัวรอด หรือเพื่อรักษาหน้าตาผู้อื่นก็ตาม ล้วนสร้างกรรมทั้งสิ้น เพราะการโกหกทำให้ใจเราคุ้นชินกับความไม่ซื่อตรง และเมื่อใจเราห่างจากความจริง เราก็จะห่างจากธรรมะโดยไม่รู้ตัว สอง ปิสุนาวาจา พูดส่อเสียด คำพูดที่ยุแย่ให้คนรักกันต้องแตกแยก หรือการเล่าเรื่องของคนหนึ่งให้คนอื่นฟังด้วยเจตนาแอบแฝง เพื่อให้เกิดความเข้าใจผิด คำพูดส่อเสียดเปรียบเสมือนไฟที่แม้จะดูแผ่วเบา แต่ก็มีพลังทำลายความสัมพันธ์ได้อย่างน่ากลัว สาม ผรุสวาจา พูดคำหยาบ รวมถึงคำพูดประชด เหน็บแนม และเสียดสี ซึ่งเต็มไปด้วยโทสะ และทำร้ายจิตใจผู้ฟัง พระพุทธองค์ทรงสอนว่า คนที่พูดคำหยาบบ่อยๆ มักเกิดในภพภูมิที่ไม่น่าอยู่ หรือหากเป็นมนุษย์ก็อาจมีเสียงที่ไม่น่าฟัง เพราะจิตได้ฝึกความหยาบกระด้างอยู่ทุกวัน สี่ สัมผัปปนาปะ พูดเพ้อเจ้อ การพูดเรื่องไร้สาระ พูดมากเกินไปโดยไม่เกิดประโยชน์ คือการใช้คำพูดที่ไร้คุณค่า และเป็นการฝึกจิตให้ว่างเปล่า ไม่มีสมาธิ คนที่ติดนิสัยพูดเพ้อเจ้อ จะรู้สึกว่าใจไม่สามารถสงบได้ ห้า คำพูดเหยียดหยาม คำพูดที่ลดคุณค่าคนอื่น หรือดูถูกคนอื่น เช่น คนอย่างเธอไม่มีวันสำเร็จหรอก คำพูดเหล่านี้ไม่เพียงแต่ทำร้ายคนอื่น แต่ยังสะท้อนถึงอัตตาในใจของเราเอง ซึ่งเป็นอุปสรรคสำคัญในการเข้าถึงความเจริญทางธรรม หก คำพูดประชดประชัน แม้จะดูขำหรือเล่น แต่ถ้ามาจากใจที่ไม่ได้ปล่อยวาง มันคือไฟที่เผาใจเราเอง เพราะการประชดคือการแสดงออกถึงความไม่ให้อภัย และความไม่เข้าใจ และจิตใจที่เต็มไปด้วยความรู้สึกเหล่านี้ จะไม่สามารถเข้าถึงความสงบได้ เจ็ด คำพูดที่บั่นทอนตัวเอง การพูดทำร้ายตัวเองอยู่ทุกวันเช่น ฉันคงไม่ดีขึ้นหรอก คือการสะกดจิตตัวเองในทางลบ ทำให้ใจเราไม่กล้าก้าวไปไหน และปิดกั้นโอกาสในการพัฒนาตัวเองโดยอัตโนมัติ พลังแห่งวาจาที่มีสติ หรือสัมมาวาจา เมื่อเราเข้าใจถึงพลังของวจีกรรมแล้ว สิ่งสำคัญคือการเปลี่ยนมาใช้สติกำกับคำพูดของเราในทุกขณะ ก่อนที่จะพูดอะไรออกไป ให้หยุดใจไว้สักครู่ แล้วถามตัวเองด้วยคำถามสำคัญสามข้อ สิ่งที่จะพูดนั้นจริงหรือไม่ ถ้าไม่จริงให้เงียบไว้ พูดแล้วเป็นประโยชน์หรือไม่ ถ้าไม่เป็นประโยชน์ หรืออาจสร้างความเสียหาย ก็ให้เงียบไว้ พูดแล้วมีเมตตาหรือไม่ ถ้าขาดเมตตาก็ให้เงียบไว้ หากคำพูดนั้นผ่านทั้งสามข้อนี้ ค่อยพูดออกไป แต่หากมีข้อใดข้อหนึ่งที่ยังติดขัด การเลือกที่จะเงียบไว้ คือการให้เมตตาที่ลึกซึ้งที่สุด การฝึกแบบนี้จะค่อยๆทำให้คำพูดของเรากลั่นกรองออกมาจากจิตใจที่บริสุทธิ์มากขึ้น การฝึกสัมมาวาจาจะช่วยให้จิตใจของเราสงบลงอย่างลึกซึ้ง และเมื่อใจสงบพอ ปัญญาก็จะเกิดขึ้นเอง การกระทำและคำพูดของเราก็จะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นโดยอัตโนมัติ ทำให้เรามีชีวิตที่สงบสุขและเบาสบายขึ้นได้อย่างแท้จริง โดยไม่ต้องขอพรจากใครเลย